สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องโรคของพริก โรคพริกหน้าฝนมันมีอะไรบ้างนะครับ คือโรคของพริกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้ง หน้าหนาว หน้าฝน ฤดูไหนๆมันก็มีโรคทั้งนั้น มีเพลี้ยมีแมลงทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ย มันจะมีบางโรคที่มันเป็นเยอะกว่าทุกฤดูนะครับ โดยเฉพาะโรคเหี่ยวเขียว และก็แอนแทรคโนสหรือว่าโรคกุ้งแห้งนะครับ มันจะเป็นมากกว่าทุกฤดู ไอ้เจ้าโรคแอนแทรคโนสโรคกุ้งแห้งเนี่ย สาเหตุมันก็จะมาจากจำพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับ เชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อรา แต่ตัวที่ทำให้มันเป็นโรคให้มันเป็นกุ้งแห้งจริงๆเนี่ย คือเชื้อแบคทีเรียนะครับ โรคกุ้งแห้งเนี่ย มันก็จะทำให้ผลพริกของเราเนี่ย ออกอาการช้ำแห้งเน่านะครับ ซึ่งก็ในหลายคนในหลายสวนเนี่ยก็จะพบเจอกันบ่อย ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะครับ แต่ถ้าพี่น้องที่ปลูกฤดูฝนแล้วดูแลค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเนี่ย จะต้องเจอโรคนี้แน่นอนนะครับ ไอ้เจ้าโรคเหี่ยวเอ่อเหี่ยวเขียวด้วยแหละนะครับ หรือว่าโรคกุ้งแห้งด้วยเนี่ย เจอแน่นอนครับ แล้วก็เยอะเป็นพิเศษ และส่วนใหญ่นะครับ โรคกุ้งแห้งเนี่ย มันมักจะเกิดตอนช่วงที่พริกเราเนี่ย อยู่ประมาณนี้แหละครับ พริกเริ่มจะแก่ ใกล้จะสุกเนี่ยนะครับ คือพริกเริ่มจะได้เก็บผลผลิต ไอ้โรคนี้มันก็จะเป็น ถามว่าโรคนี้วิธีป้องกันหรือวิธีรักษาเนี่ย มันต้องรักษายังไง ในเบื้องต้นนะครับ รักษาในเบื้องต้นเนี่ย ก็ใช้จำพวกยากำจัดเชื้อรายาป้องกันเชื้อราโดยทั่วไปนี่แหละครับ ฉีดพ่นทั้งทางใบนี่แหละ ฉีดพ่นป้องกันครับ อันนี้ตัวแรก เพราะว่าอากาศช่วงหน้าฝนเนี่ย มันเป็นอากาศที่ร้อนชื้น พออากาศมันร้อนชื้นนะครับ คือความร้อนกับความชื้นมาปะทะกัน มันจะเกิดอากาศร้อนชื้น แล้วมันทำให้จำพวกเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียเนี่ย สาเหตุที่มันทำให้พริกของเราเป็นโรคต่างๆได้เนี่ย มันจะเกิดมันจะเป็นไวมากในหน้าฝนกับอากาศที่มันร้อนชื้นนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแล้วนะครับ ถ้าเราพบเจอว่าผลพริกของเราเนี่ย ที่มันเริ่มจะเป็นไอ้กุ้งแห้งแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นแล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่เยอะให้รีบเก็บก่อนครับ เก็บเอาไปทิ้งนะครับ เอาไปทำลายไกลๆสวน อย่าไปทิ้งแถวสวนของเรานะครับ ไปไกลๆสวน ที่เหลือเราก็ฉีดพ่นจำพวกสารกำจัดแมลงจำพวกไอเชื้อรานะครับ หรือจะเป็นจำพวกไตรโคเดอร์มาก็ได้ นอกจากนี้นะครับ ก็ให้เสริมด้วยจำพวก แคลเซียมจำพวกโบรอน เพราะว่าแคลเซียมกับโบรอนเนี่ย มันจะมาเสริมสร้าง ความแข็งแรง สร้างไอ้ผนังเซลล์นะครับผนังเซลล์หรือว่าเปลือกของพริกเนี่ย ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับต้านทานโรค ต้านทานไอ้จำพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนี่ย รวมไปถึงจำพวกลำต้นจำพวกรากและก็ใบนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง เหี่ยวเขียวกันบ้างนะครับ เหี่ยวเขียวเนี่ย อาการมันก็จะเหี่ยว ใบอ่อนหรือว่ายอดนะครับจากข้างบน เหี่ยวลงไปจนถึงข้างล่าง และ เหี่ยวทั้งต้นนะครับ อาการเหี่ยวเขียวเนี่ย มันจะเหี่ยวเฉพาะช่วงที่ อากาศร้อน หรือว่าแดดจัด ต้นพริกมันจะเหี่ยวนะครับ แต่ว่าสี มันก็ยังเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ พอตอนที่อากาศเย็นหรือว่าช่วงกลางคืนเนี่ย เขาก็จะฟื้นนะครับ อ่า จะเหี่ยวเฉพาะกลางวัน ก็จะเป็นอยู่แบบนั้นแหละครับ อากาศร้อนเหี่ยวอากาศเย็นฟื้น ฟื้นฟื้นเหี่ยวเหี่ยว พอไปสักพัก คราวนี้ไม่ฟื้นแล้วครับ เหี่ยวแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับ เรียกว่าโรคเหี่ยวเขียว โรคตัวนี้เนี่ย ไอสาเหตุหลักมันก็มาจากตัวเดียวกันนะครับกับกุ้งแห้ง ก็มาจากจำพวกเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียเหมือนกันนะครับ เข้ามาทางรากทำลายรากและเข้ามาทำลายต้นนะครับเข้ามาทำลาย ท่อน้ำเลี้ยง เริ่มตั้งแต่รากมายันต้นนะครับ พอท่อน้ำเลี้ยงถูกทำลายเนี่ย พืชหรือว่าพริกของเรา มันก็ไม่สามารถที่จะดูดซับดูดกินอาหารได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นปุ๋ย มันดูดกินไม่ได้ พอมันดูดกินน้ำกินปุ๋ยไม่ได้ พริก หรือว่าพืชอื่นๆเนี่ย มันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มเหี่ยวนะครับ แล้วก็ตายไปในที่สุด วิธีการแก้หรือการป้องกันเนี่ย ก็ใช้วิธีเดียวกันกับ กุ้งแห้งนั่นแหละครับ จำพวกสารกำจัดเชื้อราหรือสารป้องกันเชื้อราเนี่ย โดยทั่วไปได้นะครับ จะเป็นจำพวกแมนโคเซปเมทาเล็กซิล เฮกซาโคนาโซลนะครับ หรือจำพวกอื่นๆที่เป็นยาเชื้อราเนี่ย มันได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้แบบฉีดพ่น หรือจะเสริมด้วยจำพวกอโรยหน้าดิน นะครับ ช่วยอีกทางหนึ่ง ก็จะพวกปูนขาวจะพวกโดโลไมต์นี่ก็ช่วยได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ต้นที่มันเป็นแล้วนะครับ เป็นแล้ว เหี่ยวแล้ว มันรักษายากครับ รักษายาก ถามว่ามันหายไหม มันก็หาย นะครับ แต่อาจจะไม่หายก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าการเข้าทำลายเนี่ย มันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเชื้อไอ้จำพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ที่มันเข้าไปทำลายท่อน้ำเลี้ยงอุดตันท่อน้ำเลี้ยง ทำให้ไอ้ข้างในเนี่ยมันเน่ามันเสียแล้วนะนะครับ ตัวนี้ยากครับที่จะรักษาได้ นะครับ ทำได้ด้วยการถอนทิ้งอย่างเดียวครับ ป้องกันการแพร่เชื้อไปต้นอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การป้องกันเนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคชนิดไหน ไม่ว่าจะเป็นจำพวกใบหงิก ใบด่าง พวกราใบจุด นะครับ จำพวกเชื้อราต่างๆจำพวกโรคทุกชนิดเนี่ย วิธีป้องกัน เป็นวิธีที่ ถูกต้องที่สุดนะครับ พยายามดูแลรักษาพริกของเรา โดยเฉพาะเฉพาะวัชพืชเนี่ย ให้มันสะอาดนะครับให้มันโล่งอยู่ตลอด ไม่ให้เป็นที่ป้องอ่าหลบซ่อน ของจำพวกแมลงจำพวกเพลี้ยต่างๆได้นะครับ เวลาเราฉีดพ่นจำพวกสารกำจัดจำพวกเพลี้ยพวกแมลงเนี่ย มันก็จะง่าย มันก็จะไปโดนจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ยโดยตรงนะครับ แต่ถ้าหญ้ามันเยอะ มันรกเกินไปเนี่ย เวลาเราฉีด บางครั้งไอ้จำพวกแมลงมันจะหลบอยู่ที่ต้นหญ้านะครับ มันไม่โดน มันก็ไม่ตายนะครับ การป้องกันดีที่สุดนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะโรค ชนิดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตาม รับชมบ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ